สวัสดีทุกคนเข้าไปใกล้เลยครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนครับ วันนี้อยู่ที่ บ้านโคกป่ากุง ติดปั๊มน้ำมันพีทีบ้านโคกป่ากุงตำบลเหล่าพวนอำเภอ เมืองจังหวัดอำนาจเจริญ นะครับ อ่าตอนนี้ เรามาทำอะไรที่นี่ เรามาดูที่แปลงด้านหลังผมนี่เองนะครับติดถนนสองศูนย์อ่าสองศูนย์ห้านะครับ ที่เป็นอรุณประเสริฐ ระหว่างช่วงกิโลเมตรที่ จากปทุมราชวงศานะครับ สิบหก กิโลเมตร แล้วก็ฝั่งนี้ไปถึงอำนาจเจริญก็ประมาณ สิบหก กิโลเมตรเช่นกันใกล้เคียงกันกลางกลางถึงกลางประมาณนี้นะใกล้เคียงประมาณนี้ เอามาดูที่ตรงนี้ที่นาตรงนี้ ติดกับปั๊มน้ำมันพีทีตรงนี้แหละครับติดถนนหน้าหน้าหน้าถนนกว้างจากนี้ไปถึงตรงนู้นเนี่ยสี่สิบเมตร สี่สิบ เมตร แล้วก็ลึกไปข้างหลังเนี่ยสามสิบแปด เมตรนะครับ แล้วก็ ด้านยาวนี่ก็เก้าสิบเก้า เมตรโอเค เรามาทำอะไรกันมาดูที่สวยแบบนี้ ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ย ได้มีโอกาสได้มาสัมผัสนะครับ ว่าในอนาคตถนนเส้นนี้มันจะมุ่งหน้าไปที่แหล่งท่องเที่ยวสำคัญเยอะแยะมากมาย อย่างเช่นไปที่เขมราฐนะครับ ไปที่สามพันโบ นะครับ ไปที่ สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่หกที่กำลังจะเกิดขึ้น แถวอำเภอนาตาล แล้วก็ไปนมัสการองค์หลวงพ่อองค์ใหญ่องค์ตื้อที่วัดปากแซงได้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีถ้ำแสงเพชรแล้วก็ไป ไหว้พระ มิ่งเมืองที่สวนมิ่งเมืองนะครับ ที่อำนาจเจริญใกล้ๆเลยครับ เหมาะมากกับการที่ทำธุรกิจจะทำธุรกิจหรือจะทำเป็น ที่จัดสรรขายก็ได้ที่โฉนด ครุฑแดงนะครับนสสี่จนะครับผมทั้งหมด สองไร่ วันนี้เอา เรามาขายกันถูกๆไปเลย ขายไร่ละหนึ่งล้านห้าแสนบาท ถูกต้องครับไร่ละหนึ่งแสนห้าไร่ละหนึ่งล้านห้าแสนบาท ไร่ละหนึ่งล้านห้าแสนบาทสองไร่ก็เป็นสามล้านนะครับพร้อมโอนโอเคนะครับ ถ้าสนใจยังไงติดต่อมาที่เดชา ศูนย์ เก้า สี่ เก้า หก สอง เก้า สอง แปด สอง ที่ขึ้นด้านล่างนี้นะครับ ถ้ายังไงฝากกดไลค์กดแชร์ในช่องเดชาชม Property Channel ใน ทาง YouTube แล้วก็ฝากกดติดตาม ที่เพจของเดชาอสังหาริมทรัพย์ด้วยครับ โอเค วันนี้ขอตัวไปก่อน ขอบคุณมากและสวัสดีครับ